สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ พบองค์แรกเลยดีกว่าครับ เป็นปู่ทวดนะพี่ เดี๋ยวผมเช็ดกล้อง พี่ไม่ต้องกลัวของผมรับประกันให้ทุกองค์นะครับ องค์นี้ขอ 3,000 นะครับ เป็นปี 05 นะพี่ ต่อไปครับ เป็นเตารีดนะพี่ องค์นี้ออกเนื้อ พี่ดูรอยตะไบเกินไหมครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็น หลังหนังสือนะพี่ องค์นี้อาจจะผ่านการใช้มาสักนิดนะ แต่เอาใช้พุทธคุณนะพี่ใช่ไหมครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่ องค์นี้โคตรเก่าเลยพี่ อาจจะผ่านการใช้มาแต่ว่า โอ้พี่ผมขอพูดสักนิดนึงนะ คือ ผมขอบคุณนะครับพวกพี่ที่หวังดีนะครับและที่ ขอบคุณจริงครับที่หวังดีกับผมนะครับ และคนที่หวังไม่ดีหรือว่าคิดอะไรคือ ไม่ต้องนี้ก็ได้ครับ คือผม ไม่ได้มาเพื่อล้มใครอะพี่ ผมมาแค่อยากมีที่ยืนแค่นั้นครับ และผมไม่เคยคิดร้ายกับใครเลยนะครับ คือผม บอกผมศึกษาด้วยตัวผมเองผมก็กล้ารับประกันด้วยตัวผมเองเหมือนกันครับ แล้วพี่เชื่อใจใครพี่ซื้อผ้าคนนั้นเลยนะครับผมพูดไว้เลยตรงนี้นะครับ คือแต่ของผมรับประกันให้ทุกองค์อยู่แล้วครับ ไม่มีคำว่ามานั่งโกหกหลอกลวงครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ผมทำเพื่อผมให้ผมอยู่รอดอะพี่คือเพื่อให้ครอบครัวผมมีความสุขแค่นั้นครับ ผมไม่ได้ ต้องการอะไรเยอะเลยนะครับ พี่ต้องกลัวพระที่ของไม่ดีหรือว่าของเก๊อะไรอย่างเนี้ย ผมรับผิดชอบตัวผมเองครับ เต็มหมดครับที่ผมโดนมาครับ ก็นั่นผมอยากขอบคุณคนที่หวังดีและคนที่หวังไม่ดีก็ <laughs> ไม่ต้องก็ได้นะครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์กลางนะพี่ องค์นี้ก็3,500ครับ พระของผมผมรับประกันให้ทุกองค์นะพี่ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยนะครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ